สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พามาฟังเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มกระหึ่มของ Komatsu พี ซี สองร้อยสิบ รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ ครับ รถใหม่แกะกล่องโรงงานแรกนะครับ โรงงานแรกเลยของเสี่ยไพฑูรย์บุรีรัมย์ ขับโดยคนขับฝีมือระดับอาจารย์เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับณดวงครับ ณดวงที่เคยขับ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดแล้วก็ พี ซี สองร้อย ซี อี มาก่อนนะครับ นี่เป็นที่ไว้วางใจครับเสี่ยไพฑูรย์ให้ขับคันใหม่เลย ประเดิมเที่ยวแรกกับแซมสามสี่สี่ครับ ประเดิมเที่ยวแรกของคลิปเรากับแซมสามสี่สี่ วิกเตอร์สามร้อยสี่สิบสี่พลังม้า กระหึ่มมากคุณผู้ชม เอส เอ เอ หนึ่งศูนย์เจ็ด อี ขีดหนึ่งนะครับ ทำงานประกบโคนกับปั๊มของ Komatsu พี ซี สามร้อย พี ซี สามร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือใช้ปั๊มใหญ่ แล้วก็บุกี้ใหญ่ไซส์บานเบอร์นะครับ ตัวนี้บุกี้เขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือว่า หนึ่งจุดสอง คิวนะครับ เก้าตักเป็นสิบคิวนะครับ แต่พ่นๆอย่างนี้ สิบคิวน่าจะแค่ ห้าตักหกตักครับ อยู่กับงานกรมโยธาธิการและผังเมืองครับ งานขุดเอาดินไปสร้างหรือว่าไปทำสวนสาธารณะนะครับ ที่อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ แม่งานก็คือหจก.อึ้งแซ่เฮงจำกัดครับ หน้างานเดียวกันแหละกับที่ป๋าชาติเจริญทรัพย์มาถ่าย แล้วก็ พี่ชินกันนิกาทรัค อ๋อ กระหึ่มมากคุณผู้ชม กระหึ่มแบบมีสไตล์นะครับ แบบมีเอกลักษณ์ <laughs> แม่เสี่ยไพฑูรย์น่าจะจัดตัวสองสองห้า แอล ซี มานะ ถ้าจัดตัวนั้นมานี่สวยงามเลยครับ เพราะว่าแกเพิ่งซื้อนะครับ ซื้อหลังตัว สองสองห้า มันเปิดตัวมาก่อนที่แกจะซื้อนะครับ แต่ราคาตัวนั้นน่าจะสูงเกินไปนะครับ อาจจะเกินความจำเป็นนะครับ ตัวนั้นเหมาะกับการ เอาไปยืนแบบว่าประมาณว่า ยืนโรงโม่นะครับ บ่อดินใหญ่ๆหรือว่าโรงโม่นะครับ ไม่ค่อยได้เคลื่อนย้ายหรือว่าขนย้ายนะครับ เพราะว่าช่วงล่างค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แอล ซี โอ้โห แรงกดแรงงัดมหาศาลครับ เป็นตับม้าอ่อนๆคุณผู้ชม เป็นตับม้าอ่อนๆนะครับ หัวปลาดุกหัวปลาดุก ส่วนมากรถดำทีมงานเสี่ยไพฑูรย์ก็จะมีหัวปลาดุกแล้วก็ วิกเตอร์ไปเลยนะครับ อ่ะ แดดยังไม่ออกครับ เปลี่ยนมุมสักหน่อยคุณผู้ชม มุงกีหนึ่งจุดสองคิวครับ คู่ปรับ Caterpillar สามสองศูนย์ Next Gen เป็นรถขุดที่ชอบประเภทงานแข็งเหมือนกัน แล้วก็ให้บุงกีไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มเหมือนกันนะครับ เอรู้สึกว่ารถดำน่าจะมีประมาณ น่าจะหกคันหรือเปล่านะครับที่วิ่งงานตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าหกหรือเจ็ดนะครับ ไปครับหัวปลาดุกครับ เอฟ เอ็น สองห้าสองสี่ครับสองร้อยสี่สิบแรงม้า อืม โอ้ขึ้นลำครับ สองหกศูนย์ผู้ชม วิกเตอร์สองหกศูนย์แม่แดดออกซะแล้ว ย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ย ไม่เท่าไหร่นะ พอได้อยู่ครับ บุ้งกีใหญ่ก็ถือว่าได้งานเร็วดีนะครับนะ คือมันแน่นอนอยู่แล้วว่า อาจจะไม่เร็วสู้ซูมิโตโมหรือว่าโกเบโก้นะครับ แต่เขาก็ เอาบุ้งกีใหญ่เข้าแลกนะครับ ฟัดเหวี่ยงกับความเร็ว ก็คือเอา หนึ่งจุดสอง สู้กับ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ รถขุดทุกแบรนด์ทุกรุ่นครับ มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ไม่มีค่ายไหนแบรนด์ไหนสมบูรณ์หรือว่าดีไปหมดซะทุกอย่างนะครับ ค่ายนี้ดีอย่างนี้ค่ายนี้เสียอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเสียงตับม้ามันหล่นลงพื้นนี่เสียงเหมือนลูกรังเลยนะครับ เสียงเหมือนหินเลย อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวคันนี้เท่าไหร่นี่สามสี่สี่หรือสองหกไม่มั่นใจนะครับ ไม่แน่ใจ <laughs> แต่คันที่มานี่สองหกครับ อ่าคันเมื่อกี้ที่ไปนี่เป็นสามสี่สี่นะครับขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ สามสี่สี่ครับคันนี้จะเป็นสองหกครับ ถอยเลยถอยเลย โอ้ เปลี่ยนมุมครับรู้สึกว่ามันจะย้อนย้อน รุ่นสิบนี่รู้สึกว่าจะจำหน่ายมาแล้วประมาณ น่าจะประมาณหกปีนะครับห้าหกปีนะครับ โอ้ ถึงจะใส่บุ้งกีหนึ่งจุดสองเขาก็ไม่มีการอาการกระดกแต่อย่างใดครับ เบรกท้ายก็ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับถ่วงค่อนข้างจะดีแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนี่คนขับมีฝีมือครับ เรียบร้อย โอเคผู้ชมครับ จัดให้ชม สิบสอง นาทีครึ่งก็แล้วกัน สำหรับเจ้า KOMATSU พี ซี สองร้อยสิบ รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ ทีมงานเสี่ยไพฑูรย์บุรีรัมย์นะครับ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ผมลาแล้วครับ